สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง จี จี Public เหมือนเดิมนะผมวันนี้ก็มากับเกมพูดจิ๋วนะเอาทุนมาหนึ่งร้อยบาทนะเดี๋ยวจะมาลองปั้นทุนหนึ่งร้อยบาทให้ดูกันนะผมวันนี้เกิดมากับช่วงเวลาโปรดของผมนะสองทุ่มนะ มา เอาปรับเบ็ดไปที่สี่บาทแล้วลุยเลย โอเค เอเข้าไปครับสวยๆไป ก็ใครมาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง จี จี Public ด้วยนะครับผมฝากไว้หน่อยนะครับ มาดูเกมต่อครับผม เอาจริงๆผมแม่งกะทุนหนึ่งร้อยนี่แบบ ยากพอตัวเลยนะถ้าผมมานั่งปั้นเนี่ย คือแบบไม่รู้ว่าแบบมันจะปั้นได้ถึงขนาดไหนอ่ะเอาเอาแค่สักนิดนึงก็ยังพอดีนะ ไม่ต้องไปสองสามพันเลยเป็นหมื่นหรืออะไรเงี้ยโอ้ฝันไปเถอะว่าผมจะทำได้อะไรเงี้ย โอเค เจไหมอู้เจมาต่อสวยเลยถังเบียร์ด้วย เฮ้ย scatter มาสองแล้ว อ่าไปเข้าไปหกจุดหกศูนย์ เฮ้ยเกือบมาเข้าไปอีก คิวด้วยนี่ไงเอไหมช่องแรก ขนมปังช่องสามไม่มีมาเลย ยี่สิบ ก็ถือว่านิดนึงนะมันก็ไม่ได้ว่าเยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าทุนที่เอามาก็ ไม่ได้ว่ามากมายเนาะ โอเคเกือกม้ากับคิว เผื่อถ้าใครมีเทคนิคทุนร้อยยังไงก็ลองมาคอมเมนต์บอกได้นะเผื่อผมว่าผมจะนำไปใช้อะไรเงี้ยครับ ลองลองมาพิมพ์บอกได้เนาะ อืม มา อือไปดีขนมปัง ต่อด้วยถังเบียร์ จริงๆเกมนี้ถ้ามันแบบมันมีคูณข้างนอกอย่างเงี้ยแบบเข้าแบบ combo เงี้ยสมมติว่า combo เข้าครั้งหนึ่งแล้วเข้าครั้งที่สองต่ออย่างเงี้ยมันบวกคูณไปก็ดีไปนะ แต่เกมนี้มันไม่บวกคูณเดี๋ยวเฮ้ย scatter อีกตัวเดียวอ้าวมาแล้วมาแล้ว scatter มาแล้ว เฮ้ย scatter มาแล้ว เข้าต่อด้วยเอาเฮ้ยโอ้โหมาดิห้าตัว มาสิบเจ็ดครั้งนะครับผม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปังไปบวกคูณไปบวกคูณไป สิบมา โอ้โหเจไป เข้านิดๆก็ยังดีนะขอให้มันบวกคูณให้ได้เยอะอ่ะ นี่ไงเออ คูณสี่เหลือสิบห้าครั้งครับ เออ คุยกันยาวๆไป K สับ Y ไหม สับเป็น J สิบ ดูทรงไม่น่าจะได้อะไรเลยนะอันนี้เข้า scatter เนี่ย จ่ายน้อยมาก สามสิบสามอันนี้ไม่เป็นไรนะถ้าผมเสียไงผมก็พอเลยนะเพราะว่า คือมันเอาทุนมาน้อยอ่ะมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ โอเค เจ็ดสิบ เอาคิวต่อนะ สี่สิบสี่สองร้อยสามสิบหก อู้สิบสิบสิบ ห้าสิบสองเป็นสองแปดเก้านะ นี่ไปต่อเลย big win ไปเลยโอ้ยซูเปอร์ด้วยสองเจ็ดหกนะครับผมคูณสิบสามแล้วนะเหลืออีก เจ็ดแปดครั้งที่หมุนนะ นี่ขนมปัง อุ้ยโอ้โหสวยเลยจังหวะนี้ ยกแผงไว้เมื่อกี้ห้าสิบเจ็ดเฮ้ยโอ้โหตอนนี้คูณเยอะแล้วเนี่ย เอาเจมาอีกสวย ขนมปังด้วยเจด้วยอุ้ยสิบเข้าต่อแล้ว นี่ไงเราโอ้โหบวกคูณสิบแปดไปสองแปดแปดนะ อุ้ยคูณยี่สิบแล้วคูณยี่สิบแล้ว อีกเจ็ดครั้งอุ้ยคูณยี่สิบกับเจ็ดครั้งเมกาวินไปห้าร้อยสี่สิบนะ มันจะถึงพันไหมวะเนี่ย ถึง เกินพันแน่ เฮ้ย หมุนฟรีไปแล้วสี่ครั้ง โอ้ ครั้งหนึ่งโอเคเข้าไปสวย สิบหกมันไม่ได้จ่ายเยอะดีเคโอ้โหสับเป็นอย่างนี้นี่ก็จะสับเป็นสิบนะช่องสาม จบแล้วครับผมได้มาเท่าไหร่ แปดห้าสองนะรวมกันเป็นเก้าร้อยสี่สิบนะโอ้โห ไม่ถึงพันอะแต่ว่าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพอแล้ว ก็ประมาณนี้นะผมก็ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะจากทุนหนึ่งร้อยปั้นมาได้สำนี้ก็ผมโอเคแล้วนะ แล้วยังไงก็ขอตัวไปก่อนครับผมสวัสดีครับ